Good morning
Good morning ครับ
เธอตื่นมาวันนี้เธอฉันสองคนก็มานอนอยู่ที่โรงแรมนี่จ้ายูลาน่าบูติกเชียงใหม่นะจ๊ะเธอ
ใช่แล้วครับ
เป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ในซอยติดกับตลาดสมเพชรนะคะ อยู่ย่านเมืองเก่าแถวถนนท่าแพเธอ
ใช่ครับ
จังหวัดเชียงใหม่จ้าเธอ ดูลิฟต์สิหน้าตาสวยมาก
อืม
พี่สถานที่แบบว่าเป็น secret place เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ ที่นี่นะห้องพักเขานะ เธอเป็นห้องพักแบบว่าสไตล์แบบง่ายๆ อยู่แบบหรูแบบง่ายๆอ่ะเธอเข้าใจเปล่าอยู่ในย่านเมืองเก่าใกล้กับสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ครับ ใช่กลางเมืองเลย
และได้รับการรับรองมาตรฐานจากอะไรนะ
SHA ครับอื
ถูกต้องพี่และนี่แบบว่าโรงแรมเขาแบบว่า
ม
พี่มันแบบว่ามันอยู่กลางเมืองแบบเชียงใหม่
ใช่อยู่กลางเมืองเลย
ซึ่งเป็น Secret Place อันนี้คือต้องให้เครดิตตำรวจตำรวจเป็นคนแบบว่าหามานะเธอ
ใช่รับจริงๆ
รับมะ
<laughs> รับมากครับ
แล้วหนูรับมะ
<laughs>
หนูไม่ได้เป็นความลับของพี่แล้ว นี่เธอดูสิสถานที่มันร่มรื่นมากแล้วก็บอกว่าสบายๆนี่เธอดูสิ
สวยมาก
นี่
มีคาเฟ่ด้วย
อันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นคาเฟ่เป็นแบบว่าที่ของโรงแรมนะเธอแบบคาเฟ่ในโรงแรม
ใช่ครับ
แล้วก็มีที่จอดรถฟรีด้วยนะโรงแรมนี้นะเธอ
ใช่ครับ
นี่เธอดูสิสวนโอ้โหสวนแน่นมาก
สวย
บรรยากาศสบายนะพี่เนาะ
ใช่ชิว
คือมาที่นี่เงียบอะเธอ คือไม่นึกว่านี่คืออยู่กลางเมืองนะ
ๆใช่ครับ
แล้วมี welcome drink เธอดู welcome drink ที่แบบว่า
นี่
นี่เธอดูสิ แล้วระหว่างพากไปเธอจะได้ยินเสียงน้ำแบบน้ำเสียงนู้นเสียงนี้
สดชื่นมากเหมือนครับ
ถูกค่ะเธอ นี่ค่ะเขาเลี้ยงปลาด้วยนะเธอ มันคือน่ารักมากเลยอ่ะเธอบอกเลยนะว่าที่นี่คือแบบเป็นสถานที่ที่แบบว่าอยู่ง่ายและใครต้องการมาพักผ่อนที่เชียงใหม่นะเธอฉันแนะนำที่นี่นะเพราะที่นี่แบบ เธอมันเล็กๆไซส์เล็กมันไม่วุ่นวายเหมือนโรงแรมใหญ่เนอะพี่เนาะ
ใช่ครับอยู่กลางเมืองด้วยท่าแพ่ครับ
ใช เน้นนะเธอแบบว่าอยู่แบบว่าย่านกลางกลางเมืองเก่านะคะ แถวถนนท่าแพเธอแบบว่าติดกับตลาดสมเพชรเธอบรรยากาศตกแต่งแบบว่าดูเป็นแบบว่าบ้านๆเป็น
ใช่ครับ
boutique hotel เล็กๆ ง่ายๆ แต่นี่ก็ไม่
ไม่ง่ายนะครับ <laughs> สวยมากอะ
เล็กนะ <laughs> พี่ดูสิเอ๊ะใครนะคนนี้หล่อจัง
แอบถ่ายเหรอครับ
ไม่กล้องมันถ่ายเองไม่ใช่หนู
<laughs> อ๋อ
ใครเอ่ย
อ่า
นี่มีโรงแรมมีสระว่ายน้ำนะเธอสำหรับแขกที่เข้ามาพักด้วยเธอเธอคิดดูสิว่ามีสระว่ายน้ำเธอว่าพื้นที่จะใหญ่แค่ไหนแล้วเป็นกลางเมืองแบบว่าอยู่กลางท่าแพเธอ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
มันคือใหญ่มากอะแล้วแบบ
มีครบจริงๆที่นี่
ครบมากเธอที่นี่สะดวกสบาย
ครับ
นี่การตกแต่งก็เป็นภาพแบบว่าตกแต่งแบบภาพแบบว่าศิลปินของล้านนานะเธอนะเธอ
อืมครับ
ตกแต่งสวยงามมากเธอ นี่
มีมุมให้นั่งเยอะมากในโรงแรม
ถูกสบายเนาะ
หลายมุมเลยใช่ครับ
เนี่ยพี่ดูสิตึกเขาแบบว่า
สวยมาก
คือมันง่ายๆอ่ะเธอมันเหมือนแบบไปเที่ยวเมืองเล็ก ๆ ที่แบบว่าต่างประเทศเนาะและนี่คือ
ใช่ครับ
เอออะไรนะร้านอาหารเขาใช่ไหม
อาหารเช้าของเรา
ที่โอ้โหพี่นี่อาหารนี่ egg Benedict โอ้โห ชื่นใจ
หน้าตาดีมาก
และนี่ก็คือแบบว่าสลัดนะจ๊ะเธอจ๋าฉันบอกเลยว่าตื่นเช้ามาต้อง
ใช่
ใช้พลังเยอะเมื่อคืน
โหมีแซนด์วิชด้วย
ไม่ใช่พลังอะไรนะเมื่อคืนไปแบบว่าท่องเที่ยวเยอะจ้ะเธอ
<laughs>
ก็เลยตื่นเช้ามาต้องกินนะจ๊ะเธอ และนี่คือแบบว่าแพนเค้กซึ่งแบบ
ครับ อืม
เธอน่ากินมากอะเธอ
ราดน้ำผึ้งด้วยคร
อาหารเช้าเป็นับุฟเฟ่แบบว่า
บ
American style breakfast นะเธอ
ใช่ครับ
เธอแบบว่าอร่อยมากเธอ ฉันพูดได้เลยว่าที่นี่คือแบบดีมาก และที่สำคัญ เธอ ฉันเพิ่งรู้ว่าเขามีนี่จ้ะเธอไมโครบูชากระป๋องมาขายด้วยเธอที่นี่วางขายนะจ๊ะเธอตำรวจก็เลยซัดไปเลยเช้านี้กับกาแฟ
อื ม ใช่กาแฟดำอร่อยมากครับ
ดำยังไม่ได้กินเลยยังไม่ได้กินนี่ขายของเก่งนะเราอ่ะ
เป็นเคล็ดลับเป็นเคล็ดลับ <laughs>
ฉันก็กินแพนเค้กไปนะจ๊ะส่วนตำรวจก็นี่เลยค่ะ เธอตำรวจเขากินแบบว่า egg Benedict นะจ๊ะเธอ
ใช่สองชิ้นไปเลยครับ
เป็นอะไรช่วงนี้มาเชียงใหม่เจาะไข่แดงตลอดอะเธอ
<laughs>
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะ
ใช้แรงเยอะครับเที่ยวเยอะ
ฮะ <laughs> อ่ะเที่ยวเยอะนะอ่ะเจาะไข่แดงก็เจาะไปกินไปกินไปอ่ะแต่นี่นะนี่ของโปรดเขาจะเธอจ๋าชา
<laughs> นี่
นี่ไม่ใช่ชากาแฟดำอ่ะเธอแต่ว่ามีแบบขวดด้วยนะจ๊ะเธอที่นี่
ใช่ครับ
เธอโรงแรมนี้เขาแบบว่าเก๋มากเธอยูราน่าบูติกเชียงใหม่นะจ๊ะเธอ แล้วเจอกันนะจ๊ะเธอบอกเลยนะจ๊ะว่า
ครับ
ห้องพักสบายมากจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย